สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับหัวข้อ ถ้าคุณกับเขาได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่แบบยังเพ้อเพ้อยังรอคนรักเก่าหรือว่าเอ่อมีใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะได้โอกาสกลับมาหากันกลับมาคบกันอีกครั้งอ่ะแต่ว่าเราจะมาเช็คไงว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดกลับมาคบกันจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนกับที่คุณคิดจินตนาการไว้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะนะคะแต่ว่าแน่นอนนะคะเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะพลังงานสลับข้างกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วออมอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะจะดีที่สุดเลยเนาะสามเดือนหกเดือนหรือว่าปีนึงถ้าเกิดว่าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูเป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานเราเชื่อมโยงถึงกันนะคะก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้เลยนะคะใครที่ผ่านเข้ามานะคะออมขออนุญาตโปรโมทยันหนุนดวงนะคะถ้าใครไม่สนใจสามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะยันหนุนดวงส่วนบุคคลผูกกับวันเดือนปีเกิดนะคะพลังงานจักรวาลและอักขระคาถาภาษาล้านนาเนาะนะคะเอามาผสมผสานกันเกิดเป็นการอ่อเหตุเป็นเหตุเร่งสมเหตุเร่งสมปรารถนานะคะหมายความว่าไงเขาเรียกว่าเร่งเหตุสมปรารถนาขอโทษที เป็นพลังงานในเชิงเร่งเหตุสมปรารถนานะคะโดยใช้วันเดือนปีเกิดของเรานะคะอุดในส่วนที่แบบพื้นดวงเราบกพร่องนะคะแล้วก็ช่วยเติมเต็มในส่วนที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับอันนี้จะเป็นผืนเล็ก ยี่สิบคูณยี่สิบเซนนะคะเป็นกระดาษนะคะเขียนในกระดาษเนี่ยจะใช้ได้แค่สองสีคือสีเงินกับสีทองนะคะโดยอันนี้จะเป็นของออมเองนะคะอันนี้ก็จะพับได้เอาไปเข้ากรอบก็ได้หรือว่าเอาไปเคลือบบัตรก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นไซส์เนี่ยจะขอได้หนึ่งเรื่อง นะคะขอได้หนึ่งเรื่องเนาะแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะก็จะเขียนลงบนผ้าใบเนาะขอได้มากกว่าหนึ่งเรื่องแน่นอนเพียงแต่ว่าจะพับพับพกติดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะลำบากหน่อยหรือว่าพับไม่น่าไม่น่าจะเหมาะนะคะเหมาะเอาใส่กรอบตั้งบูชาหรือว่าเอาวางตามหิ้งพระวางไว้ตามสถานที่ที่เอ่อเราไหว้พระสวดมนต์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะที่จะมียันหนุนดวงส่วนบุคคลที่ผูกกับวันเดือนปีเกิดของคุณนะแล้วใช้ได้ตลอดชีพเลยเนี่ยก็ติดต่อหลังไมค์กันเข้ามาได้เลยสำหรับไซส์เล็กสุดนะคะมีโปรห้าเก้าเก้าจัดส่งฟรีอยู่นะคะ อ่ะถ้าเป็นไซส์ใหญ่มันจะเขียนได้หลากสีแบบนี้นะคะแบบที่ปูโต๊ะนะ ส่วนใครนะคะอยากดูดวงส่วนตัวกับออมก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะรายละเอียดทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปนี้นะทุกคนนะสามารถกดเข้าไปที่อ่านเพิ่มเติมอะนะคะเพื่อเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์สายมูแอดไลน์สอบถามอะไรต่างๆได้เลยนะคะส่วนใครที่ไม่ชอบนะคะไม่ชอบดูดวงไม่ชอบผลิตภัณฑ์สายมูนะคะอ๋อแต่อยากสนับสนุน support กันนะคะสามารถที่จะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะหรือรวมไปถึงนะคะการให้ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณด้วยนะขอบคุณทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันเข้ามาทุกช่องทางเลยนะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าเราได้กลับมาคบกัน เออนะ ถ้าคุณกับเขาได้กลับมาคบกัน มันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าแล้วก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงนะ ความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุไฟกับคนคนนั้นนะคะ ที่อยากจะรู้ซิว่าถ้ามีโอกาสได้กลับมาคบกันมันจะเป็นยังไงเนี่ย ขอดูหน่อยว่าแล้วก่อนหน้านั้นความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance นะมีไพ่ชาวธนูนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ค่อยเป็นค่อยไป เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเยียวยากัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนนั่นแหละเนาะ เออ ต้องค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ชัดเจน หรือมันเข้ามาเยียวยากันบางอย่างนะคะ King of Wands อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เอ่อ ความสัมพันธ์นั้นมีแรงดึงดูดต่อกันมาก หรือข้องเกี่ยวกันเรื่องการงานการเรียนนะ การเป็นเจ้านายลูกน้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะนะคะสำหรับไพ่ King of Wands คือมันคือความเป็นภาวะความเป็นผู้นำหัวหน้า เออ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าอีกคนหนึ่งก็ได้ไงนะ เพราะนั้นแล้วแสดงว่ามีแรงดึงดูดต่อกันค่อนข้างมาก มี passion นะคะ มีความสนใจอ่าให้กันนะ มีแรงดึงดูดหรือว่าข้องเกี่ยวเรื่องงานเรื่องเรียนอย่างที่บอกไปนะคะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นยังไง Knight of Cups นะคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วมีการเข้าหากันที่ค่อนข้างดีด้วยนะอ่ามีการผูกมิตร มีการเข้าหากันที่ค่อนข้างดี มีการ keep connection ไว้นะคะ ในทิศทางของคนที่ทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันนะคะ หรือมีการไปมาหาสู่หรือรักษา connection ไว้ในเชิงที่พวกเรามีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเลยนะคะ มีความสนใจในสิ่งเดียวกันก็ได้นะคะ เหมือนกับอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะ ใต้สำรับนะคะ The Star นะคะ มีไพ่ชาวกุมภ์นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีมีการหลงเสน่ห์ เออเอามีความรู้สึกมันเหมือนมันหลงเสน่ห์กันอะ โอ้มันมีความหลงเสน่ห์กัน มันมีความผูกพันกันมากๆนะคะ มันมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นดาวเด่น มันติดตาติด เขาเรียกอะไรอะติดตราตรึงใจ เออนะ มันเหมือนมันติดตราตรึงใจ ผูกพัน นะคะ ต่อให้ move on กันไปก็ยังแบบ คิดถึงกันอยู่ผูกพันกันอยู่อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือเป็นพลังงานหลักของคุณกับเขานะชาวธาตุไฟลองเช็คดูว่าตรงหรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นความสัมพันธ์ของคนมีชื่อเสียงก็ได้นะ มันมีความหลงเสน่ห์กันค่ะออมรู้สึกนะ อ่ะทีนี้เรามาดูสิว่า แล้วถ้าคุณกับเขามีโอกาสได้กลับมาคบกันมันจะเป็นยังไงบ้างอะ ถ้าคุณกับเขาคนนี้มีโอกาสกลับมาคบกันอีกครั้งจะเป็นยังไง นะคะเอ่อ Six of Wands The World นะคะ มีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ โอ้โห Four of Cups นะคะ Seven of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles นะคะ บางคนจะบอกว่ามันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ ชาวธาตุไฟหรือคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้บางคนบอกว่ามันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ก็อยากจะรู้เฉยๆเอ่อกดเข้ามาดูเพราะว่าอยากจะรู้ไง แต่จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ บางคนจะรู้พูดอย่างนี้เลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะกลับมาคบกัน แต่แค่อยากรู้เฉยๆนะ แต่ว่าก็ต้องทำนาย อ่า ก็ต้องทำนายนะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่มีอะไรให้อ่านเนาะ อ่ะ ถ้าเกิดชาวธาตุไฟกับเขาคนนั้นได้มีโอกาสกลับมาคบกันมันจะเป็นยังไง คงเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ แต่เป็นการเริ่มต้นกันใหม่ต่อจาก part ก่อนหน้านี้ เป็นการต่อยอดต่อจากที่ก่อนหน้านี้ที่คุณหยุดความสัมพันธ์กันไปอ่ะ เป็นการต่อยอด แต่เริ่มต้นกันใหม่หมายความว่าไง อาจจะต้องมีการมาเรียนรู้กันใหม่ก็ได้นะ แม้ว่าจะรู้จักกันมาระดับหนึ่งแล้วอ่ะ แต่นะคะ มันอาจจะแบบ เขาเรียกว่ามันห่างหายกันมานานมากๆแล้วก็ได้ไงนะคะ ความสัมพันธ์มันพอส มันหยุดห่างหายกันมานานมากๆแล้ว มันก็เลยต้องเริ่มต้นกันใหม่เลย คงต้องทำความรู้จักกันใหม่อะนะ เออ อาจจะต้องทำความรู้จักกันใหม่ แต่ภายใต้พื้นฐานนิสัยที่อาจจะพอรู้จักกันบ้างนะคะ คงเข้ามาเติมเต็มกันได้ในส่วนของเรื่องอะไรได้บ้าง เช่น เป็นความสัมพันธ์ที่เราจะรู้สึกว่ากลับมาครั้งนี้มันก็ มันก็ มันก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากนะ เออ นะคะ เป็นคำว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็สบายๆ ชิลๆ โฉบไปโฉบมา เฉียวไปเฉียวมา ตะและแต่แต่ไป ตะและแต่แต่มา นะคะ อาจจะไม่ได้มองมันในทิศทางของความรักความสัมพันธ์อะไรก่อนหน้านี้ ความผูกพันอาจจะยังมีอยู่บ้างนะคะ แต่ก็จืดจางไปพอสมควรแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้มองความสัมพันธ์นี้ว่าจะต้องแบบมารักกันชู้สาวอะไรแล้วนะคะ ในบางเคสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในเรื่องของการเงินการทองผลประโยชน์หรือการลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้คงจะเป็นอะไรที่แบบดูๆกันไปอ่ะ แบบใช้เวลานะคะ ค่อนข้างใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้กันอีกครั้ง ทำความรู้จักกันอีกครั้ง ใช้เวลาค่อนข้างนาน หรือช้าเป็นเต่าคลานมากๆนะคะ เนื่องจากอาจจะต่างคนต่างรักอิสระนะ มันตกคำว่าโฉบไปเฉียวมาชิลๆแล้วอ่ะ แล้วเหมือนไม่ได้สนใจที่จะมองให้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้นแล้วอ่ะ อย่างที่บอกว่าบางเคสเป็นเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องการลงทุนอะไรไปเลยอ่ะนะคะ นะ ก็กลับมาอีกทีก็คงต้องเรียนรู้กันใช้เวลาค่ะ อืม ใช้เวลาในการเรียนรู้ทำความรู้จักกันใหม่ อ่า ภายใต้นิสัยเดิมๆที่เราก็พอจะรู้กันมาบ้างว่าใครเป็นยังไง แต่ว่าเนื่องจากมันมีคำว่าอะไรนะ น้ำพริกถ้วยเก่า <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันนะ ทรงมันเหมือนแบบมันเป็นน้ำพริกถ้วยเก่าอะค่ะ ที่แบบก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายอะ เออ ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมาย ก็กลับมาก็คงจะแบบลันลาลันลาไป ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนี่ย อาจจะแบบบางคนก็แบบเปิดช้อยเปิดทางเลือกแล้วด้วยซ้ำ ก็แบบ ก็แค่แบบโฉบกันไปโฉบกันมา เออ <laughs> นะคะ เป็นคำนั้นนะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูหน่อยว่า อ้าว แล้วถ้ามันกลับมา มีโอกาสกลับมาคบกันอีกครั้งอะ มันดีไหมอะ สำหรับชาวธาตุไฟความสัมพันธ์นั้นมันจะดีสำหรับคุณไหม ดีสำหรับคุณไหมนะ ถ้ากลับมาคบกันอะ ดีสำหรับชาวธาตุไฟไหมล่ะ ถ้ากลับมา มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกดีสำหรับชาวธาตุไฟหรือเปล่า อ๋อ โอเค ใต้สำรับ โอ้โห สิบดาบ สิบดาบคืออะไร เฉยๆ ออมว่า แต่มันดีในลักษณะไหน เช่นนะคะ มันดีเพราะว่าพอ ออมมีความรู้สึกว่าฝั่งคุณอะดูเป็นฝั่งที่ผูกพันกับเขานะ ออมมีความรู้สึกว่า ฝั่งชาวธาตุไฟอะนะ ออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ มีความรู้สึกที่ค่อนข้างผูกพันกับเขาคนนี้ นะคะ ในบางเคสก็เคยเป็นแฟนกันนะคะ ในบางเคสก็เคยมีครอบครัวด้วยกัน การกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นการกลับมาช่วยกันดูแลลูก อ่า นะคะ รู้สึกผูกพันสนิทกันเป็น family เลี้ยงลูกด้วยกัน กลับมาช่วยกันเลี้ยงลูก อ่า เอาเรื่องของลูกเป็นหลัก นะ แต่ถ้าไม่มีลูกด้วยกันก็ด้วยความผูกพันนั้นมันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มันเป็นบรรยากาศเดิมๆที่คิดถึงเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มันเป็นบรรยากาศเดิมๆที่ชาวธาตุไฟคิดถึง นะ ก็อาจจะ เออ มีอะไรมาคุยใหม่ๆ มาสรรหาอะไรใหม่ๆมาคุยกัน เออ เป็นยังไงบ้างล่ะเธอสบายดีไหม เนี่ย เออ คิดถึงเนาะ ตอนนั้นที่เราเคยโน่นนั่นนี่ด้วยกัน เออ เนาะ ลูกอย่างนั้น ลูกอย่างงี้ อะไรเงี้ย นะ ก็อาจจะมีสัพเพเหระอะไรมาคุย แต่ สิบดาบ แล้วก็ The Emperor ที่ขึ้นมามีไพ่ชาวเมษตรงนี้ด้วยเนี่ย มันบ่งบอกว่า แต่มันก็ได้เท่านั้นแหละ มันก็ได้เท่านั้นคืออะไร มัน แต่มัน มัน มันเหมือนมันเป็นการรำลึกอดีตที่มัน มันหวนกลับมาไม่ได้นะคะ หรือมันก็ผ่านไปแล้ว ผ่านแล้วผ่านเลย ผ่านแล้วผ่านไป นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องกลับมาเรียนรู้กันใหม่อยู่ดี นะคะ ชาวธาตุไฟก็อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องงานนะ เรื่องครอบครัวที่จะต้องมั่นคงมาเป็นหลัก อะไรเงี้ย แม้ความรู้สึกของคุณจะยังผูกพันกับเขา และอาจจะแบบ รู้สึกว่า เอ้ย ความทรงจำมิตรภาพหวานชื่นอะไรต่างๆที่คุณจะขุดเอามาคุยกัน แต่ว่า โมเมนต์มันจะเป็นแบบเสร็จแล้วก็ต้องแบบหันมา มุ่งมั่นเรื่องการสร้างฐานะความมั่นคงมากกว่าอยู่ดี นะ แล้วชาวธาตุไฟบางคนน่ะ เอามีความรู้สึกว่าการกลับมาคุณอาจจะรู้สึกเฉยๆ เนื่องจากชาวธาตุไฟบางคนเนี่ย มีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ได้ไง เออเนี่ย คุณมีหนทางใหม่ๆ มีเวใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามา ก็ อาจจะรู้สึกดีด้วยอยู่ แต่ก็แบบไม่อินเท่าไหร่แล้วนะ แต่เป็นแต่เพียงความทรงจำความรู้สึกผูกพันเก่าๆ มันแค่รื้อฟื้นกลับคืนมาแค่นั้นเอง นะคะ อ่า มันก็เลยขึ้นสิบดาบ Emperor ใต้สำรับนะ อืม ดีต่อใจแล้วกัน เออ ดีต่อใจคุณ แต่ว่า ก็เท่านั้นน่ะ เออ มันก็เท่านั้นแหละนะคะ มันก็เท่านั้นแหละ ต้องเรียนรู้กันใหม่ อืม ศึกษากันใหม่ หรือชาวธาตุไฟไปศึกษาเรียนรู้คนใหม่ๆ ก็เลยกับคนเก่าๆที่กลับมาก็เออเฉยๆนะ อะไรก็ไม่ได้อะไรเยอะ ก็แค่รู้สึกผูกพัน ก็ดีต่อใจวูบนึง อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไง นะคะ อืม เนาะ เอาว่ามันเป็นพลังงานในเชิงดีต่อใจค่ะ แต่มันเหมือนชาวธาตุไฟอยากจะบอกว่าแต่ชีวิตต้องไปข้างหน้าดีกว่านะคะ ชีวิตต้องมองไปข้างหน้าความรับผิดชอบเยอะแยะไปหมดนะคะ แต่ชาวธาตุไฟบางคนออมก็มองเห็นนะ ว่าต่อให้พลังงานมันต้องมาเริ่มต้นกันใหม่เนี่ย ชาวธาตุไฟบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่า อืม มัน มัน มันเป็นภาระมันเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเหนื่อยในการต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่รักกันใหม่หรือเหนื่อยที่ต้องกลับมารับผิดชอบลูกเต้าหรือเปล่านะคะ อืม บางคนรู้สึกว่าไม่ ไม่ ไม่อยากกลับมาเหนื่อยเหมือนเดิมอะนะคะ ไม่อยากกลับมาเหนื่อยเหมือนเดิม บางคนชาวธาตุไฟก็จะรู้สึก เอ่อ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เป็นเพื่อนกันดีกว่ามั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นะ สำหรับคุณนะ อ่า นะคะ แต่ออมมองเห็นความรู้สึกมันดูยังลึกซึ้งค่ะ สำหรับคุณนะ ในความรู้สึกเฉยๆนะ อืม แล้วเขาล่ะ อ่ะ นะคะ ถ้ากลับมาคบกันใหม่ฝั่งเขา ถ้าได้กลับมาคบกับคุณล่ะ ฝั่งเขาล่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ที่ได้กลับมาคบกัน ฝั่งเขาล่ะ รู้สึกยังไงบ้างค่ะ King of Swords High Priestess มีไพ่ชาวกรกฎวันจันทร์นะคะ ชาวเมษ อ๋อ ออมรู้แล้ว อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นนะ ชาวธาตุไฟเนาะ มัน ที่ ที่บอกว่า เออ มันก็เท่านั้นแหละอะ เพราะว่าฝั่งเขาจะค่อนข้างนิ่งๆเฉยๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าเขายังไม่ได้สนใจที่จะกลับมารักกันก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไร อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่กำลังเหนื่อยกับการทำมาหากิน เหนื่อยกับการไปสร้างเนื้อสร้างตัว เหนื่อยกับความทะเยอทะยานในชีวิตนะคะ อ่า เขาอาจจะเป็นคนเฉยๆเย็นชาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดกลับมาคบกันอีกครั้งอะไรเงี้ยนะ เขาอาจจะรู้สึกว่า เออ ก็งั้นๆแหละเนาะ อะไรเงี้ย นะ ทำมาหากินดีกว่า อะไรเงี้ยนะคะ หรือณจุดนั้นนะชาวธาตุไฟคุณ สมมตินะ คุณมีแฟนอยู่แล้ว เขาก็รู้สึกว่า โอ้ ถ้าวนกลับมาแล้วต้องมาเป็นความสัมพันธ์หลบๆซ่อนๆไม่เอาหรอกอย่างนี้ก็ได้ไง กลับมาแล้วต้องมาลักซ่อนเร้น กลับมาแล้วหลบๆซ่อนๆไม่เอาดีกว่า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม น่าจะประมาณนี้นะ อ่ะ งั้นมาดูหน่อยว่า แล้วบทสรุปจะเป็นยังไงนะคะ แล้วสมมุติถ้าเกิดชาวธาตุไฟกับเขาคนนั้นได้กลับมาคบกันน่ะ บทสรุปสุดท้ายมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บทสรุปสุดท้ายเมื่อคุณกับเขาได้กลับมาคบกันมันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ บทสรุปสุดท้าย เมื่อคุณกับเขากลับมาคบกัน มีไพ่ชาวตุล บทสรุปสุดท้ายเมื่อกลับมาคบกัน จะเป็นยังไง มีไพ่ชาวพิจิก บทสรุปสุดท้าย อาจจะเป็นการดูแล take care ในเชิง choice ตัวเลือก option นะ อาจจะเป็นรักทางไกลที่แบบ เราก็แค่ดูแลกันไปกันมา ส่องกันไปกันมาในโซเชียลอินเทอร์เน็ต คุยวิดีโอคอลคุยไลน์กันอย่างเดียว ดูแล้วไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่ เออ ต้องใช้คำนี้เนาะ ดูแล้วไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่ค่ะ นะ อาจจะแค่แบบมีมี safe zone ด้วยซ้ำเนี่ย มี safe zone ของใครของมัน กลับมาก็ไม่ได้ไม่ได้สนงสนิทอะไรกันนะ เป็นแค่ทางโซเชียลเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าไม่ใช่รักทางไกลอะ บทสรุปความสัมพันธ์ก็ เอาว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิง บางคนก็กลับมาทำโปรเจกต์ร่วมกันเนาะทำโปรเจกต์ทำมาค้าขายทำอะไรร่วมกันไป อ่า แล้วก็ไปไปในเชิงการงานการเงินแทนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อืม แล้วก็อาจจะดีลกันเป็น choice เป็นตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย เป็นโลกสองใบอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง อืม บทสรุปความสัมพันธ์เมื่อกลับมาคบกันอีกครั้ง มีไพ่ชาวพิจิก อืม ชาววันอังคารพิจิกเมษอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ไปกันไม่ไม่ไม่ได้อีกอยู่ดีอะเช่นไปโป๊ะแตกว่าอ้าวเป็น choice เป็นตัวเลือกอีกแล้วเหรอ เหตุการณ์เดิมๆเกิดขึ้น มันก็ทนไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย ความเป็นโลกสองใบ มันก็ไม่ไหวอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะนิดนึงเนาะ อืม ต้องปล่อยวางทำใจสบายๆ ชิลๆ สรุปก็คืออาจจะไม่ได้แบบมานั่งสนงสนิทอะไรกันมากนะ ถ้ากลับมาคบกันอีกครั้งอะนะ อ่ะ ทีนี้มาดูซิ ข้อความข้อความนะคะ เรามาดูกันหน่อยว่าแล้วคนคนนั้นตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนี่ยนะคะ คนคนนั้นของชาวธาตุไฟนะ คนที่คุณอยากจะรู้ว่าเมื่อกลับมาคบกันแล้วมันจะเป็นยังไงอะเขามีข้อความอะไรถึงคุณบ้างนะคะ เขาบอกว่าเขายังจำทุกๆ detail รายละเอียดในวันนั้นได้อยู่เลยนะ และเขาก็ไม่ว่าง เขามีแฟนแล้วก็ได้ หรือเขางานยุ่งมากๆ ทะเยอทะยานอย่างที่บอกนะคะ แต่คุณก็เคยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลยนะนะคะ แล้วเขาก็รู้ตัวดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ด้วยนะ เขาบอกว่าถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วล่ะนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะกลับมาไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าเขาทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขานะ อดีตเขาเคยทิ้งคุณก่อน เพราะว่าเขากลัวเจ็บ เขารักรักคุณแบบไร้เงื่อนไขนะ ตอนนี้เขาไม่ได้ มองความสัมพันธ์นี้ในแง่ลึกซึ้งอะไรแล้วนะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับไม่ได้ต้องการที่จะผูกมัดอะไรละอะไรนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเขาบอกว่าเขาสัมผัสถึงคุณได้อยู่เลยนะ แม้ว่าเวลาจะห่างกันไป อ่า I love you เขาก็ยังรักคุณอยู่ แต่เป็นความรักที่แบบไม่ต้องการการผูกมัดอะไรก็ได้นะคะ เขาบอกว่าคุณกับเขายังเด็กเนาะ ตอนที่เรามารักกัน เรายังเด็กทั้งคู่เลยนะคะ หรือวุฒิภาวะยังเด็กเกินไปที่จะรู้จักว่าจะต้องรักษาความรักไว้ยังไงก็ได้นะคะ ใต้สำรับ เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มาก อ่า อย่างที่บอกเขาไม่ว่าง เขามีแฟนแล้วหรือเปล่า เนาะ นะคะ เอาล่ะ ก็ฝากด้วยนะ ใครสนใจนะคะ ยันหนุนดวงส่วนบุคคลผูกวันเดือนปีเกิดนะคะ ผืนเล็ก ผืนใหญ่ มีให้บริการสอบถามหลังไมค์ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ ชาวธาตุไฟ บ๊ายบาย